สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ครับ อาจารย์ประจำ efin School นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อค่าเงินเอเชียร่วงหนัก ยุคดอกเบี้ยขาขึ้นเอเชียอาจยังไม่จบนะ เหตุผลที่เราพูดถึงค่าเงินเอเชียนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงจังหวะที่จะเข้าซื้อขายสินทรัพย์ในแต่ละประเภทอ้างอิงนะ มันจะมียุคดอกเบี้ยขาขึ้น ยุคดอกเบี้ย คงดอกเบี้ยระดับสูง แล้วก็ยุคเริ่มลดดอกเบี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่าค่าเงินเอเชียยัง ยังร่วงหนัก เพราะว่าสหรัฐนั้นยังขึ้นดอกเบี้ยไม่จบ หรือสหรัฐได้ขึ้นดอกเบี้ยจบแล้ว แต่ค่าเงินเอเชียเนี่ยนะครับ เรามาดูกันจากข้อมูลเนี่ย นับย้อนหลังหนึ่งปีนะ ยี่สิบสาม ตุลาหกห้า ถึง ยี่สิบสาม ตุลาหกหก เนี่ย ปรากฏว่าค่าเงินเยนอ่อนค่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตามนี้เลย มาเลเซียลบเจ็ดนะครับ เกาหลีลบหก ไทยเนี่ยลบห้า ในขณะที่สิงคโปร์ ลบสองเอง ประเด็นก็คืออย่างนี้ คือประเทศที่ค่าเงินตัวเองอ่อนค่าตรงนี้แล้วยังขาดดุลการค้ายังขาดดุลบัญชีเดินสะพัดเนี่ย แสดงว่าถ้าเกิดประเทศเหล่านี้เขาไม่ขึ้นดอกเบี้ยตามเนี่ย เขาอาจจะอยู่ไม่ได้ ทำให้ประเทศเหล่านี้จำเป็นที่จะต้องขึ้นดอกเบี้ยอีก คือสหรัฐกับยุโรปเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยใกล้สุดแล้ว แต่เอเชียถ้าขึ้นดอกเบี้ยยังไม่สุดก็หมายความว่า ตราสารหนี้ในประเทศไทยนั้นนะอาจจะยังไม่ใช่จังหวะซื้อที่ดีนัก อ่ะ เราไปดูผ่านโปรแกรม Stock Pickup ด้วย template Bond โฟร์ นะครับ พามา template Bond โฟร์ เนี่ยเราจะพามาดูทั้งหมด หก กราฟ กราฟซ้ายบนเนี่ยเป็นกองทุนตราสารหนี้สหรัฐที่ ได้ประโยชน์จากยุคดอกเบี้ยขาขึ้นของสหรัฐยังไม่จบ คือกำไรค่าเงินดอลลาร์และ ได้ดอกเบี้ยมากกว่าประเทศไทย สังเกตว่ากราฟเขาเลยเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่อันเดียว ในขณะที่กราฟที่เหลืออีกห้ากราฟนั้น เป็นพุ่งลงหมดเลย อันเนี้ยแสดงว่า ยุคมันยังไม่จบ เพราะว่าเราอะต้องการที่จะ ขาย ไอกองทุนนี้แหละนะครับ เพราะว่ามันกำไรค่าเงินดอลลาร์ เราจะได้แบ่งส่วนเข้ามาที่ตราสารหนี้ในภายในประเทศ แสดงว่าถ้าเกิดว่าค่าเงินเอเชียหรือแม้แต่ประเทศไทยเนี่ยยังขึ้นดอกเบี้ยไม่สุดเนี่ย แสดงว่าจังหวะการที่จะซื้อตราสารหนี้ที่อายุยาวหน่อย คือตอนเนี้ยที่เราคุยกันเนี่ย เราเนี่ยคุยกันในสัปดาห์ที่แล้วเราพูดไปถึงเอ่อ short bond คือฝั่งขวาเนี่ย คือเรียกง่ายว่าเป็นบอนด์ที่ฝากไม่เกินสามเดือนนะพูดตรงๆ สังเกตว่า กราฟ เอ็น เอ วี มันจะพุ่งขึ้นอย่างเดียว นานๆทีมันจะมีกระตุกลงนิดเดียวอะแต่ก็แค่ไม่กี่วัน คือวันที่ประกาศขึ้นดอกเบี้ย นั้นโดยส่วนใหญ่แล้วมันจะกำไรอะไม่ ไม่ขาดทุนหรอก ใช้เป็นที่พักเงิน อ่า อย่างนี้เป็นหลักนะครับ แล้วเราก็บอกว่าโอเค ส่วนไอ้ตัวกองทุนตราสารหนี้ที่อ้างอิงต่างประเทศเนี่ย เราคิดว่าซื้อตอนนี้มันยังไม่ใช่ มันไม่ใช่จังหวะแล้วความเสี่ยงมันสูงขึ้นแล้ว อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องพิจารณา แต่ถ้าเกิดว่า เงินเอเชียมันเกิดว่าขึ้นดอกเบี้ยจบแล้วจริงเนี่ย มิติของการ ซื้อเดี๋ยวมันจะกลายไปกลับมาซื้อบอนด์ที่มีอายุ มากกว่าสามเดือนอะนึกออกไหมเออเราก็เพื่อที่ว่าคาดหวังกำไรมากขึ้น อ่านะครับแต่ก็ไม่เกินหนึ่งปีอยู่นะเราก็อยากให้ให้ไปจุดนี้เราก็เลยต้องพูดกันนะครับและสินทรัพย์อีกประเภทหนึ่งที่พูดถึงไม่ได้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือเอ่อ ทองนะครับเพราะว่าเรากะว่า พอถึงเวลานี้ดอลลาร์ตอนนี้มันแข็งค่าเพราะเงินมันไหลเข้าดอลลาร์เดี๋ยวพอดอลลาร์มันถึงที่สุดเนี่ยดอลลาร์มันก็จะเริ่มซึมๆแล้ว คือก่อนหน้านี้เรากลับไปดูกราฟดอลลาร์นะครับเราจะเห็นว่าดอลลาร์เนี่ยในภาพ week เนี่ยยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่ ในกราฟ day ของดอลลาร์เนี่ยจริงๆแล้วทำท่าจะเป็นแนวโน้มขาลงในกราฟ day แล้วแต่สุดท้ายดีดขึ้นนะสองวันที่ผ่านมาเนี่ยก็กลับมาทำท่าจะกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นอีก เออ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าเอ้ยหรือว่ามันยังไม่สุดนะเราต้องชั่งใจ นะก็ต้องติดตาม ใกล้ชิดต่อไปแต่ถ้าจะพูดถึงตอนนี้สิ่งที่ เราต้องทำก็คือว่าเออ พักเงินที่ตราสารหนี้ ระยะสั้นน้อยกว่าสามเดือนเป็น Money Market Fund น่ะต่อไปจะปลอดภัยนะครับ ส่วนในเรื่องของดอลลาร์ก็ คิดว่าต้องทยอยขายบ้างนะอย่างที่บอกเพราะว่ามันก็ขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็การ roll over พันธบัตรสำคัญสำคัญของสหรัฐเนี่ยก็จะสิ้นสุดที่เดือนตุลาละงั้นเอ่อน้ำหนักความ แรงจูงใจในการ roll over พันธบัตรเยอะๆเนี่ยมันผ่านไปแล้วนะครับอ่า ส่วนทองคำทองคำอันนี้ก็คือว่าถ้าเกิดว่าดอลลาร์ drop เมื่อไหร่ทองคำก็จะกลับมานะแต่ว่าในแง่ของกราฟทองคำผ่าน template Go โฟร์เนี่ยทองคำดอลลาร์เนี่ยกลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นละนะครับแต่อันนี้เข้าใจว่ามันเป็นเหตุการณ์จากจากสงครามอะเนาะ อ่านะครับ อ่ะกับถ้าย่อตัวแล้วไม่ทำ new low มันจะกลายเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อนะครับสำหรับทองคำ อ่ะ ก็ทองคำคิดว่ายังแล้วพอเป็นเงินบาทไทยเนี่ยมันอยู่ในแนวโน้มขาขึ้น อ่าเป็น new high แหละนะครับแต่ก็ยัง ถ้าถามว่าระยะสั้นทองคำคือ ถ้าจะซื้อตอนนี้ก็คือรอย่อซื้อดีกว่าถูกไหมยังไม่เหมาะที่จะซื้อตามเลยหรอกทีเดียวเพราะว่า รอย่อน่าจะเป็นจังหวะที่ที่เหมาะสมกว่านะครับแล้วก็ ขออนุญาตเอ่อ tie-in gold สำหรับใครที่ต้องการซื้อทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อนะ นะครับกระจายความเสี่ยงก็สามารถใช้บริการ efin Gold ได้ข้อดีก็คือซื้อขายได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะแล้วราคาซื้อขายเนี่ย ถูกกว่าสมาคมทองคำเพราะว่าราคาซื้อขายเนี่ยต่างกันสิบเก้าบาทนะ ก็มีข้อดีดังนี้นะครับแล้วก็สามารถส่งคำสั่งอัตโนมัติได้ตั้งคำสั่งได้ซื้อขาย ทีละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาททองคำได้นะครับแล้วก็สะสมครบศูนย์ อ่าโทษทีสะสมครบห้าบาทสิบบาทก็ไปแลกทองคำแท่งได้ที่ห้างทองโซเซ็งเฮงเยาวราชนะครับ อ่าก็ตามนี้เลยอ่ะ คราวนี้ก็กลับมาอัปเดตสถานการณ์ SET Index บ้านเราสักนิดหนึ่ง เอ่อ SET Index บ้านเราก็ยังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นแม้ถึงว่าจะเป็น rebound ถ้าเราดูกราฟฝั่งซ้ายเราจะเห็นว่าเป็นการ rebound อ่อนๆมากครับ rebound แล้วก็ย่อตัวเพราะว่าจริงๆแล้วคนที่เอ่อ ดันตลาดตรงนี้จริงๆก็จะเป็น กองทุนภายในประเทศนะครับแต่ว่าต่างชาติยังคงขายอยู่อ่าเพราะงั้นโดยสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังเป็นยังยังไม่ถือว่าเซ็ตเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาขึ้นจริงอ่ะ นะครับเป็นการขึ้นเพื่อลงต่อเพราะงั้นยังต้องระวงระแวงต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้ยังไงเดี๋ยวผมลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันใหม่วันศุกร์ครับสวัสดีครับ